วาเลนไทน์วันรักวันโรค ภัยสังคมที่ป้องกันได้โดยครอบครัว ด้วยสภาพครอบครัวในสังคมไทย โดยส่วนมากแล้ว เราได้ดำเนินชีวิตด้วยความเร่งรีบ ด้วยหวังว่าจะสามารถหาเงินหารายได้ มาจุนเจือครอบครัวให้ได้มากที่สุด โดยเราได้ลืมไปว่าเรานั้นละเลยต่อการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้กับลูกหลานของเรา จนเยาวชนในสมัยนี้แทบจะไม่มีหรือมีน้อยมาก ต่อการยับยั้งชั่งใจ ในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดผลเสียตามมา อย่างที่เราพบเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง นั่นก็คือการเป็นคุณพ่อและคุณแม่ในวัยเรียน หรือที่แย่ที่สุดคือการติดเชื้อ HIV จากการมีเพศสัมพันธ์ โดยไม่ได้ป้องกันอย่างถูกวิธีนั่นเอง ในวันแห่งความรักที่สังคมไทยได้รับอิทธิพลมาจากชาวตะวันตกนั้น มีมานานมากแล้ว จนเป็นวัฒนธรรมที่คนไทยนั้นให้ความสำคัญมากในการแสดงออกต่อคนรัก ไม่ว่าจะเป็นการให้ดอกกุหลาบ การให้ของขวัญซึ่งกันและกัน แต่นั่นเห็นจะไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด เพราะที่ทางรายการจะนำเสนอในสัปดาห์นี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงความรักกันแบบผิดๆ ที่สังคมไทยของเราในขณะนี้กำลังประสบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งแสดงความรักกันเป็นคู่ๆ ตามศูนย์การค้าต่างๆ หรือตามสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นภาพของการแสดงออกแบบไม่เหมาะสม ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้ เยาวชนที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ได้พัฒนาไปในทิศทางที่เสื่อมลงเรื่อยๆ ตามสังคมที่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยว ดื่มกิน ตามสถานบันเทิงต่างๆในยามค่ำคืน ซึ่งได้เกิดขึ้นจนเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วสำหรับสังคมไทย และที่น่าสะเทือนใจมากที่สุดตามที่ได้รับการรายงานมา เห็นจะเป็นการที่เด็กนักเรียนมีเพศสัมพันธ์กันในห้องเรียนหรือตามห้องน้ำของสถานศึกษา ที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่ในทุกๆวันนี้ ซึ่งเมื่อใครๆได้ฟังแล้วคงสะเทือนใจไปตามๆกันต่อภาพสะท้อนทางสังคมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เมื่อปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้เกิดขึ้น และเห็นจะมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ของคุณแม่นักเรียน หรือที่ร้ายแรงที่สุดคือการติดเชื้อ HIV นั่นเอง การลดปัญหาเหล่านี้ได้ดีที่สุดเห็นจะเป็นการป้องกันด้วยการให้ความรู้ความเข้าใจในการยับยั้งชั่งใจ การปฏิเสธ หรือท้ายที่สุดแล้วคือการป้องกันด้วยการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งหากมีเพศสัมพันธ์ และในสัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรับฟังสาระดีๆจากคุณหมอวิชัยธนาโสพล นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรี เกี่ยวกับปัญหาต่างๆเหล่านี้กันครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่กับนายแพทย์วิชัยธนาโสพลค่ะนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันค่ะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีวันนี้ขออนุญาตเรียกคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะ นี่ก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันวาเลนไทน์มาหมาดๆนะคะคุณหมอคะในเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงเกี่ยวกับวัยรุ่นที่จะเป็นโรคร้ายที่มันมากับเพศสัมพันธ์นะคะคุณหมอมองว่าปัจจุบันนี้จังหวัดชลบุรีของเราเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับในเรื่องของการติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ค่ะ
วัยรุ่นหลายส่วนนะครับจากการศึกษาเนี่ยก็
ค่ะ
จะมีเรื่องเพศสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์นะครับอาจจะมากกว่าปกตินะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการที่ไม่ได้ป้องกันนะครับ
ค่ะ
มีการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะครับการป้องกันดังกล่าวเนี่ยที่ หลายท่านก็คงทราบอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้มีการใช้ก็คือการใช้ถุงยางอนามัยนะครับ ในปัจจุบันนี้พบว่าในการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่หลายๆคนอาจเคยเป็นในช่วงหนุ่มนะครับจนขณะนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปนานแล้วนะครับเช่นโรคหนองในแท้หนองในเทียมนะครับโรคซิฟิลิสนะครับขณะนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของเยาวชนของเรานะครับ ในปัจจุบันเนี่ยพบว่าในเยาวชนของเราเนี่ยมีการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยอัตราการใช้เนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับนะ ถ้าเราเคยสำรวจในเด็กเนี่ยในปีที่ผ่านมาสัก มัธยม5นะครับมัธยม5เนี่ยก็ประมาณใช้ถุงยางสักครึ่งเดียวนะประมาณสัก 51% นะครับ ในส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ได้ใช้ถุงยางนะครับก็จะมีปัญหาตามมาคือการติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับนอกเหนือกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นปัญหาทางด้านสังคมที่จะตามมาได้นะครับนะก็คือเรื่องของการท้องโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะก็เรียกการท้องก่อนวัยอันควรนะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยหรือเขาตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับ หรือเรียกว่านักเรียนแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมีอัตราที่สูงมากนะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะเป็นปัญหาที่ตามมาเนื่องจากว่าทางด้านกายภาพเนี่ยเด็กยังไม่พร้อมนะครับที่จะตั้งครรภ์นะครับเด็กจะพร้อมเนี่ยก็ต้องอายุ
ค่ะ
20 เป็นต้นไปแล้วนะครับในตั้งครรภ์วัยรุ่นเนี่ยก็เป็นตั้งแต่ของชลบุรีต่ำสุดก็
ค่ะ
12 ขวบ
โอ้
นะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังเด็กมากนะในเรื่องของร่างกายยังไม่พร้อมนะครับที่จะดูแลเด็กนะเรื่องของสภาพจิตใจเด็กเองเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะดีนะครับนะยังไม่พร้อมที่จะดูแลเด็กในด้านทางจิตใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านสังคมนะครับเด็กบางคนก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับนะก็จะเป็นปัญหาตามมานะครับจะเข้าสังคมค่อนข้างยากนะครับโดยเฉพาะสังคมเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เข้ากลุ่มเพื่อนก็จะยากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีทางออกเมื่อตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาอื่นตามมาอีกครับ
ค่ะ ค่ะค่ะโอ้ฟังอย่างนี้แล้วนะคะมันก็มีปัญหามารุมเร้าหลายด้านเหมือนกันเพียงเพราะ สาเหตุจากสาเหตุเดียวนั่นก็คือการไม่รู้จักที่จะควบคุมหรือว่าป้องกันนะคะคุณหมอคะถ้าหากว่าให้คุณหมอแยกประเภทโรคร้ายที่มันมากับเพศสัมพันธ์เนี่ยพอจะแยกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ประมาณกี่กลุ่มคะคุณหมอคะ
ถ้าเราแยกเนี่ยมันมีการแยกได้หลายวิธีนะแต่ว่าการแยกเนี่ยเราก็แยกหลักๆเพื่อสะดวกต่อการควบคุมป้องกันนะครับอาจจะเป็นกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
หญิงขายบริการนะครับอาจเป็นหญิงเป็นกลุ่มของ
อะฮะ
คู่สมรสโดยทั่วไปนะครับเป็นกลุ่มเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับกลุ่มแรงงานนะครับ รวมทั้งกลุ่มรักร่วมเพศต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของการติดเชื้อในปัจจุบันที่การมีแพร่กระจายค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในกลุ่มของการติดเชื้อในกลุ่มรักร่วมเพศชายร่วมกับชายนะครับนะไม่ว่าจะเป็นประเภทแฝงหรือเป็นประเภทที่ไปขายบริการนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นปัญหาสาธารณสุขของเรานะครับในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าการอัตราติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยจริงก็ในชลบุรีก็สูงนะครับนะ
ค่ะ
แต่ในชายร่วมชายก็ประมาณสัก 2.8 นะครับนะแต่ถ้าว่าในส่วนของประชากรทั่วไปก็ประมาณ1กว่าๆนะครับนะ
ค่ะ
ของชลบุรีก็ผู้ติดเชื้อสะสมมา ประมาณสัก16,000นะ16,000เสียชีวิตไปแล้วสักพันกว่ารายก็เหลือประมาณ 14,000 ณขณะนี้นะในกลุ่มประชากรทั่วไปถ้าเราไปเจาะ เชื้อดูเนี่ยนะครับหรือผู้บริจาคเลือดเนี่ยนะครับนะก็ประมาณสัก100 คนมีสักคนหนึ่งนะครับ100 คนเนี่ยอาจจะเจอสักคนหนึ่งนะแต่ว่าถ้าในกลุ่มเสี่ยงก็จะเจอมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเรียนนะครับกลุ่มเยาวชนหรือผู้ที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับผมคิดว่า ก็ทุกคนเนี่ยถ้าไม่ใช่ คู่ คู่แต่งงานของเราเนี่ยนะก็มีความเสี่ยงทุกคน
ค่ะ
เราไม่สามารถทราบได้ว่าคนนั้นเนี่ยเป็นเชื้อ ติดเชื้อ HIV หรือว่าเป็นโรคเอดส์หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าเชื้อนี้ไม่ปรากฏอาการนะครับนะกว่าจะปรากฏอาการในปัจจุบันอาจจะใช้เวลาเป็น10 ปีนะครับ หรือว่าถ้ารักษาดีๆก็มากกว่านั้นนะครับนะซึ่งนี้ก็เสี่ยงนะครับเพียงครั้งเดียวก็ติดได้ นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของการป้องกันไม่ทันท่วงทีนะครับอันนี้ก็ต้อง ทางเยาวชนนะครับทุกท่านเนี่ยก็ให้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ไว้นะครับนะถ้าเสี่ยงแล้วเนี่ยท่านก็อยู่ในสังคมค่อนข้างยากนะครับอาชีพการงานเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับหลายๆท่านมีจุดหักเหชีวิตที่น่าสนใจนะครับถ้าเขาไม่เป็นเอดส์เนี่ยเขาคงเป็นอะไรที่ดีมากกว่านี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอทราบแล้วเนี่ยก็หมดกำลังใจนะครับขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่อาจจะไป
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ใช้ถุงยางเนี่ยผม
ค่ะ
ภายในเวลาสัก3 เดือนคิดว่าควรจะเจาะเลือดดู นะครับนะเผื่อหากท่านได้เป็นแล้วเนี่ยอาจจะได้มียาที่จะสามารถที่จะได้กินเพื่อจะให้อาการมันไม่แรงนะครับขณะเดียวกันเนี่ยป้องกันตนเองไม่แพร่ไปสู่คนอื่นนะครับเพราะอาจจะไปติดเชื้อกลับไปเที่ยวหญิงบริการแล้วไปติดเชื้อมาแต่ตัวเองไม่ทราบเมื่อวันหนึ่งไปแต่งงานขึ้นมาเนี่ยแล้วก็หรือไปมีคู่รักก็ทำให้คู่รักติดเชื้อไปได้นะครับก็เป็นการทำร้ายคนอื่นนะครับถ้ามีการไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับนะอันนี้ก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปสถานบริการนะครับของรัฐก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ตรวจเชื้อตรงนี้ให้ได้
ค่ะโอ้ฟังอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวหลายคนก็จะรู้การป้องกันหรือว่าวิธีป้องกันเบื้องต้นนั่นก็คือถ้าหากว่าเป็นคู่รักแบบชายหญิงก็จะใช้ถุงยางอนามัยนะคะทีนี้ถ้าเป็นคู่รักร่วมเพศอย่างนี้ถุงยางอนามัยในการที่จะใช้ป้องกันเนี่ยเพียงพอไหมคะคุณหมอคะ
ครับ คือในส่วนของรักร่วมเพศของชายเนี่ยร่วมชายเนี่ยเนื่องจากว่าช่องทางที่เขาใช้เนี่ยมันไม่ใช่ช่องทางปกติของร่างกาย
ค่ะ
ทั่วไปนะครับนะก็จะมีค่อนข้างจะมีความฝืดนะครับนะตรงนี้กลุ่มชายร่วมชายจริงๆเขามีเทคนิคของเขาอยู่แล้วนะ
ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องของคอนดอมหรือถุงยางอนามัยเนี่ยก็จะมีเรื่องของสารหล่อลื่นนะครับเพื่อไม่ถุงยางมันแตกหรือว่า
ค่ะ
ไม่ไปกระทบอวัยวะที่อาจจะไม่เหมาะสมทั้งนั้นนะครับที่ตรงนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้มีการใช้ถุงยางในส่วนของกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มนี้เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอาชีพทางด้านนี้นะครับควรจะไปเจาะเลือดนะครับนะแล้วก็ได้ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
การทราบเนี่ยดีในเรื่องของการที่จะควบคุมป้องกันไม่ให้แพร่กระจายสู่ผู้อื่น
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ดูแลร่างกายตัวเองได้นะครับถ้าทราบว่าติดเชื้อ HIV ตรงนี้แล้วเนี่ยจะได้ดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะครับถ้าเชื้อนี้เกิดจากภูมิต้านทานที่บกพร่องนะครับถ้าเราไม่ดูแลตนเองปล่อยให้ไปติดเชื้อซึ่งส่วนใหญ่คนเขาไม่ติดกันมันก็สามารถที่จะทำให้
ค่ะ
เราติดเชื้อแล้วก็ทุกข์ทรมานจากการติดเชื้อฉวยโอกาสชนิดอื่นๆนะครับการทราบเร็วก็สามารถดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้อยู่เป็นคนปกติได้นานที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะใช่ว่าจะไม่เสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักประเภทไหนก็แล้วแต่ก็จัดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงทีนี้ในช่วงเทศกาลนะคะไม่ว่าจะเป็นปีใหม่วาเลนไทน์หรือว่าจะวันลอยกระทงอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นช่องทางจะเป็นโอกาสให้วัยรุ่นเนี่ยพิสูจน์รักแท้กันอันนี้คุณหมอมองว่ามันเป็นความเสี่ยง มากน้อยอย่างไรคะคุณหมอคะ
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นค่านิยมแล้วก็เป็นความเสี่ยงอย่างมากนะจริงๆเราก็เคยแนะนำว่าในวันดังกล่าวเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่วัยรุ่นก็จะไปพบกันแล้วก็ไปเที่ยวนะครับนะ
ค่ะ
ตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องติดตามนิดนึงนะครับแล้วก็
ค่ะ
ง่ายๆเลยคือกลับบ้านให้เร็ว
ค่ะ
นะ สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มกลับบ้านได้ละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ไปต่อนะครับแล้วก็ งดเรื่องของแอลกอฮอล์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่มีนะครับทีนี้พอเราไป ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปสติยั้งคิดต่างๆเนี่ยมันจะจบ
อืมค่ะคุณหมอคะค่ะ
นะมันก็จะหมดไป นะสติยับยั้งชั่งใจเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับอันนี้เลยคิดว่าเป็นประเด็นก็คือกลับบ้านให้เร็วนะครับแล้วก็อย่าดื่มของมึนเมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะตัดปัญหาไปเลย
ใช่แล้วก็วัยรุ่นเนี่ยจะต้องมีทักษะที่สำคัญคือทักษะในการปฏิเสธ
อ๋อค่ะอันนี้สำคัญนะคะ
นะต้องมีทักษะในการปฏิเสธต้องรู้จักปฏิเสธนะฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
just say no ก็คือปฏิเสธให้เป็นนะครับ ต้องกล้าที่ปฏิเสธในสิ่งที่คิดว่าไม่สมควรนะต้องกล้าที่จะคุยนะครับต้องฝึกทักษะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้น้องๆเด็กๆที่อยู่ในช่วงของมัธยมต้นหรือว่ามัธยมปลายประมาณนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมีวิธีที่จะสังเกตพฤติกรรมของลูกยังไงว่านี่สุ่มเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์บ้างจะสังเกตพฤติกรรมเขาได้ยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ที่จะช่วยดูแลลูกเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอื่นๆเนี่ยคือโดยทั่วไปเนี่ยเด็กอยู่บ้านเนี่ยมีโอกาสมากกว่านะครับก็ต้อง เป็นครูนะครับคุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นครูเป็นเพื่อนนะครับที่ลูกเนี่ยสามารถที่จะคุยได้ทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
ต้องเปิดโอกาสเนี่ยให้ลูกที่มีโอกาสที่จะปรึกษากล้าที่จะคุยกับเรานอกเหนือจากเรื่องทางเพศสัมพันธ์นะครับเรื่องอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ขัดขวางหรือว่ายับยั้งความคิดของเด็กให้เด็กสามารถที่แสดงออกได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็ที่สำคัญของคุณพ่อคุณแม่ต้องรู้จักรับฟัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าใจวัยรุ่นนะครับต้องรู้ทันโลกสมัยใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นอาจจะมีการแต่งตัวอาจจะมีการรู้สึกนึกคิดเรื่องของการติดต่อสื่อสารซึ่งไม่เหมือนสมัยคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ต้องเปิดใจที่จะรับฟังแล้วต้องเข้าใจ
ค่ะ
ถ้าเราไป ตำหนิติเตียนในเรื่องของความคิดนะครับของเด็กเนี่ยเด็กก็จะไม่กล้าแสดงออกแล้วก็จะปิดบังเราไปตลอดนะครับอันนี้เป็นเรื่องสัญญาณอันตรายนะครับมันก็เป็นประเด็นสู่ในเรื่องของประเด็นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
วัยรุ่นอาจจะรู้สึก ชอบสมมุติว่าอาจจะไปชอบผู้ชาย
ค่ะ
ซึ่งอาจจะคุณแม่อาจจะมาเริ่มเกริ่นๆคุณพ่อคุณแม่ว่า คนนี้เขาหล่ออย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อ
คุณแม่ถ้าไม่เปิดรับฟังรู้สึกว่าเป็นเรื่องความผิดรู้สึกว่ามันสมัยคุณพ่อคุณแม่พูดไม่ได้
ค่ะ
ก็จะตำหนิลูกเอ๊ะเราเป็นผู้หญิงไปพูดอย่างนั้นได้อย่างไร
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ได้รับฟังตรงนี้อีกเลย
จะไม่รู้อีกเลย
จะไม่รู้อีกเลยว่าเขาไปมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
นะควรเป็นเพื่อนรับฟังนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับการให้คำแนะนำต้องเปิดโอกาสให้ลูกมีโอกาสตัดสินใจร่วมกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะไม่ใช่แนะนำแบบสั่ง
อืมค่ะ
วันนี้3 ทุ่มต้องกลับวันนี้เลิกเรียนแล้วเนี่ยต้องถึงบ้านภายใน5 โมงเย็นอย่างนี้ไม่ได้
สั่งแล้ว
นี่ออกคำสั่งต้องถามลูกว่าลูกเรียนเสร็จกี่โมงนะ
ค่ะ
ลูกคิดว่าจะถึงบ้านเนี่ยจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะวันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะทำอะไรเรามีกิจกรรมลูกพอมาร่วมได้ไหม
ค่ะ
หรือลูกมีธุระอะไรที่โรงเรียนหรือเปล่า
อืม
ต้องถามลูกก่อนลูกบอกจะติดนัดกับเพื่อนไม่เป็นไรนะลูกจะกลับได้สักกี่โมงนะให้อิสระในการตัดสินใจ
ค่ะ
มีส่วนร่วมในการตัดสินใจตรงนี้จะเป็นความยั่งยืนในการที่มีโอกาสที่จะ อยู่เขาเรียกตัดสินใจคู่ไปกับลูกตลอดเวลารวมทั้งการมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ค่ะโอ้ได้ฟังอย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นภัยร้ายก็จริงแต่ถ้าหากว่ารู้วิธีจัดการต้นเหตุของปัญหาก็ดูเหมือนว่าครอบครัวนั้นเนี่ยจะปลอดภัยสักครู่นี้คุณหมอยกตัวอย่างมาบางคนพอติดโรคร้ายไปนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยคุณหมอพอจะมีตัวอย่างที่ได้เห็นมากับคนไข้ที่คุณหมอดูแลอยู่บ้างไหมคะ
คือคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปติดเชื้อเนี่ยแต่เท่าที่หมอดูเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้มีอาชีพหญิงบริการหรือว่าไปเที่ยวนะครับอาจจะจากสามีภรรยาเนี่ย พอติดเชื้อมาเนี่ยชีวิตจะเปลี่ยนนะครับนะหลายท่านเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลป้องกันไม่ได้เจาะเลือดก่อนนะระหว่างมีเพศสัมพันธ์แล้วก็บางขั้นยิ่งกว่านั้นไม่ได้ไปฝากครรภ์นะครับการฝากครรภ์เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งถ้าไปเจาะเลือดไปฝากครรภ์เร็วนี่แนะนำเลยนะครับว่าควรจะมีการฝากครรภ์แต่เนิ่นๆแล้วเขาจะมีการ พูดคุยเพื่อที่จะเจาะเลือดหรือว่าเป็นเชื้อ HIV หรือเปล่าซึ่งสามารถการ ป้องกันการติดเชื้อไปสู่เด็กได้
ค่ะ
นะครับนะถ้าหากไม่มีในจุดนี้เนี่ยเท่าที่ดูเท่าที่คุณหมอจะมีประสบการณ์นะครับก็จะนำไปสู่การติดเชื้อไปที่เด็ก
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ติดเชื้อไปที่เด็กโอกาสที่จะติดเชื้อเด็กแล้วมีโอกาสที่จะเป็น HIV หรือว่าโอกาสในการดูแลเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ทั้งชีวิตนะครับต้องมาดูแลเด็กนะครับแล้วก็เด็กบางคนเกิดมามีลักษณะพิการแต่กำเนิดนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
วิถีชีวิตเขาก็เปลี่ยนนะครับนะอนาคตนี่เปลี่ยนเลยนะครับเคยวาดหวังว่าอีก10 ปี 20 ปีเขาจะเป็นอะไรเนี่ยเขาจะคิดสั้นลงว่าเขาจะเสียชีวิตเมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับนะ ความสุขในชีวิตเนี่ยหดหายไป
ค่ะ
นะครับเขาก็เคยคุยกับคุณหมอว่าถ้าเขาไม่เป็นอย่างนี้
อืม
เขาคงวางแผนชีวิตไว้ว่าอีก
ค่ะ
20 ปีเขาจะมีลูกมีหลานหรือเป็นอะไรยังไงเนี่ยเขาเคยวาดฝันไว้เนี่ยก็หมดลง
ค่ะ
นะครับนะอันนี้ก็ฝากเยาวชนไว้ด้วยครับ
ค่ะคุณหมอคะถ้าให้คุณหมอ พูดถึงสัดส่วนนะคะหรือว่าความเสี่ยงในประเทศไทยตอนนี้ในเรื่องของโรคที่มันมากับเพศสัมพันธ์เนี่ยค่ะจัดว่าเราเสี่ยงอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของโลกคะคุณหมอคะ
เคงจัดอันดับที่ไม่ได้นะคงอยู่อันดับที่ ก็คงค่อนข้างสูงนะครับนะแต่ว่าคงไม่ไปสูงกว่าในพวกแอฟริกาหรืออะไรพวกนั้นนะแต่ก็คงไม่ต่ำเท่าบางประเทศเช่นญี่ปุ่น หรือประเทศที่เจริญแล้วนะครับนะก็วัฒนธรรมของเราจะต่างกันหลาย ๆประเทศนะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็การคุมกำเนิดของเขาใช้ถุงยางอนามัย
ค่ะ
นะวัฒนธรรมองค์กรไม่เหมือนกันนะครับนะเขาก็จะคุมกำเนิดได้ด้วยวิธีถุงยางก็จะควบคุมเรื่องของเพศสัมพันธ์ไปด้วยนะครับเราไม่นิยมการคุมกำเนิดด้วยการใช้ถุงยาง
ค่ะ ค่ะ
นะคนไทยยังมีวัฒนธรรมใช้ถุงยางที่ไม่มากนักนะครับก็มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ค่อนข้างอยู่ ในครึ่งที่มีความเสี่ยงสูง
ค่ะทีนี้ลงมาดูแคบอีกนิดนึงนะคะในส่วนของจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยคุณหมอมองว่านับจากนี้ไปอัตราการเป็นโรคที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ของคนในจังหวัดชลบุรีมันจะเพิ่มขึ้นหรือว่ามันจะลดลงกันแน่คะคุณหมอคะ
นะ ในขณะนี้แนวโน้มเนี่ยนะครับในการติดต่อเพศสัมพันธ์ทั่วประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีในปัจจัยเสี่ยงของในส่วนของพื้นที่ต่างๆไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
นะในส่วนของพื้นที่ที่เป็นแหล่งของสถานบริการเนี่ยย่อมธรรมดาย่อมมีโอกาสที่จะสูงอยู่นะครับนะในบางพื้นที่ที่มีการควบคุมยากเช่นพื้นที่ที่มีแรงงานต่างด้าวสูงเช่นของสัตหีบเนี่ยนะ
ค่ะ
บางเช่นช่องแสมสารหรืออะไรเงี้ยจะเป็นพื้นที่มีแรงงานต่างด้าวมาก ตอนนี้การควบคุมการเรื่องของ HIV หรือว่าโรคเอดส์เนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมีการแพร่ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วกว่าในพื้นที่อื่นๆนะครับที่เป็นชนบทนะครับพื้นที่ที่ เยาวชนมีปัจจัยที่จะเสี่ยงสูงมีสิ่งล่อแหลมมีสิ่งที่จะล่อใจมากกว่าเช่นมีสถานบริการมากกว่านะครับมีโอกาสที่จะไปเที่ยวกลางคืน2
ค่ะ
ต่อ 2 มากกว่าที่จะกลับบ้านเนี่ยก็จะมีปัจจัยเสี่ยงที่สูงขึ้นตามไปนะครับนั่นแต่ในพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะทีนี้ถ้าหากว่าเราจะหาทางป้องกันเอาแบบชนิดที่เรียกว่าบูรณาการและยั่งยืนคุณหมอมองว่าเราจะต้องปลูกจิตสำนึกหรือว่าจะลงไปให้ความรู้กับบุคคลในจังหวัดชลบุรีของเรานะคะน่าจะเริ่มต้นที่สถาบันไหนมากที่สุดคะคุณหมอคะ
คือความเข้มแข็งในเรื่องของการ ของเยาวชนเนี่ยนะครับในการดูแลเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมไม่ว่าจะด้านใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อเอดส์นะหรือ
ค่ะ ค่ะ
HIV หรือไม่ว่าเรื่องยาเสพติดหรือการท้องก่อนวัยอันควรพวกนี้เป็นปัญหาสังคมนะครับ
ค่ะ
สำคัญก็คือเรื่องของสถาบันครอบครัว
ค่ะ
นะสถาบันครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับให้เวลากับเด็กนะครับ แต่ละท่านที่มายืนต่อหน้าเราเนี่ยทุกท่านมีภูมิต้านทานในตัวไม่เท่ากัน
โอ้คุณหมอพูดดีมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะความยับยั้งชั่งใจมีไม่เหมือนกันค่ะ
นะขึ้นอยู่กับสถาบันครอบครัวไม่เท่ากันถูกการเลี้ยงดูมาจากครอบครัวไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะ ผมเองหรือว่าท่านที่อยู่ในเรื่องที่อยู่ในสถานะที่ดูแลจากครอบครัวมาอีกแบบหนึ่งก็มีโอกาสติดได้น้อยลงนะครับ
ค่ะ
เด็กที่อาจจะขาดความอบอุ่นไม่ได้รับการดูแลจากคุณพ่อคุณแม่นะครับนะไปติดเพื่อนก็มีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นสถาบันครอบครัวนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะลองมาก็จะเป็นเรื่องของเด็กก็ไปอยู่โรงเรียน
ค่ะ
นะไปอยู่โรงเรียนนะครับการอยู่โรงเรียนเนี่ย ก็เป็นสถาบันหนึ่งที่จะช่วยดูแลได้นะครับแต่ว่าคุณครูเองก็คงไม่สามารถที่จะดูแลเด็กได้ตลอดเวลานะครับนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทักษะนะครับในการสอนด้วยแต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็มี
ค่ะ ค่ะ
การ สอนเรื่องเพศสัมพันธ์เพศศึกษาค่อนข้างมากอยู่แล้วในโรงเรียนใหญ่ๆนะครับนะแล้วก็สถาบันถัดไปก็เรื่องของชุมชน
ค่ะ
นะเขาเรียกว่ารั้วชุมชนและเรื่องของยาเสพติดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องดูแลนะครับเช่นชุมชนก็อาจจะป้องกันไม่ให้มีแหล่งมั่วสุม
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะไม่มีสถานบันเทิงนะดูแลไม่มีร้านเน็ตร้านเกม
อืม
มากเกินไป
ค่ะ
นะครับนะ สารมั่วสุมต่างๆเช่นในเรื่องของสวนสาธารณะในเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ท้องถิ่นเข้าไปดูแล
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะลดในส่วนที่จะมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นนะครับตรงนี้นะก็เป็นสถาบันสำคัญสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะช่วยดูแลตรงนี้ได้
ดูเหมือนว่าปัญหาที่คุณหมอได้อธิบายทางแก้ที่เปราะเดียวที่สถาบันครอบครัวเนี่ยให้ความรู้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนดูเหมือนว่าไม่ได้จะแก้เฉพาะปัญหาเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรดูเหมือนว่าจะเป็นการแก้ปัญหาแทบจะทุกด้านเลยทีเดียวช่วงนี้นะคะรบกวนคุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะอาจจะเป็นการเตรียมตัวนะคะรับมือกับโรคร้ายที่มันจะมากับเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรหรือว่าจะให้ทัศนคติดีๆปลูกฝังกับเยาวชนรุ่นใหม่เชิญค่ะ
ครับในส่วนของ การควบคุมป้องกันในเรื่องของโรคติดต่อเพศสัมพันธ์ในปัจจุบันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนะ
ค่ะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างมากนะครับนะหลายท่านอาจจะรู้สึกว่า โรคเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะบอกว่าเอดส์อยู่ร่วมกันได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอยู่ร่วมกันได้แล้วเราจะต้องเป็นเอดส์นะครับนะการยับยั้งชั่งใจในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนะการปลูกฝังเริ่มตั้งแต่สถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้กับเยาวชนของเรานะครับในการที่จะรู้จักปฏิเสธนะครับน้องๆทุกท่านเนี่ยไม่ต้องเกรงกลัวเกรงใจตรงนี้นะครับปฏิเสธเลยนะครับในสิ่งที่คิดว่ามันไม่ถูกต้องนะครับแฟนขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับถ้าไม่พร้อมเนี่ยท่านต้องกล้าปฏิเสธนะครับปฏิเสธครั้งแรกเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ก็สามารถที่ปฏิเสธได้
ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าปฏิเสธแล้วเนี่ย จะไม่มีคนมารักเราไม่มีคนมาคบเราอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับนะในปัจจุบันนี้เนี่ยปฏิเสธไป1คนก็มีคนอื่นนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกคบที่จะอยู่ด้วยได้
ค่ะ
นะแล้วก็บางครั้งเนี่ยยังไม่ถึงวัยอันควรนะครับเรารอให้วัยที่สมควรวัยอันควรมาถึงแล้วเนี่ยถึงขนาดนั้นค่อยตัดสินใจที่จะเลือกคู่เนี่ยก็ยังไม่สายเกินไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือข้อมูลดีๆค่ะที่วันนี้นายแพทย์วิชัยธนาโสพลได้ให้ข้อมูลกับทางรายการนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการชนประเด็นได้เป็นประจำนะคะทุกวันและเวลาเดียวกันแบบนี้ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากที่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะและสัปดาห์หน้าค่ะเรากลับมาเจอกันกับรายการชนประเด็นนะคะวันนี้ดิฉันวาสนาชอบชื่นพร้อมด้วยฝ่ายผลิตรายการช่องชลบุรีชาแนลออกอากาศครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดชลบุรีที่นี่ที่เดียวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ